ไปไหนเร็วอะไรล่ะก็รีบออกไปทำอไมวะก็มันจะออกอ่ะใช่ใช่ตาโลดเนี่ยกระเป๋าอ่ะไหนยก็เนี่ยขนาดนี้กำลังดีเออไหนใครไปเรียนไปเรียนแล้วอ๋อฮิตาเดินมาใกล้ๆหน่อยตาเดินมาใกล้ใกล้กองพี่มอดหน่อยเดินมาใกล้ๆกมอดใกล้ๆกล้เดินเข้าไปหาพี่มอด ใครไปเรียนไหนบอกว่ามอดดิหาใครไปเรียนมาดูนี่ดีกว่าฮะใครไปเรียนใครไปเรียนตาไปเรียนเหรอแล้วชายไปทำไรไปเรียนอ๋อไอ้ไรสองพี่บอกทำไมไม่บอกทิ้งไว้เลยสาวโอ้ยไรเฮ้ยมีไขน่นกด้วยตา ไม่เปื่อไข่นกมาหลุดตรงนี้วะได้ลุ้งดีเลยเดินมานี่หน่อยสิเฮ้ยหนีกาหนีกาหนีไหนเดี๋ยวเดินจกปลกลูกเฮ่อย่าไปจามลูกมานี่เลยกินข้าวยังกินแล้วกินอะไรไก่จุ๊บ้ไม่ใช่เลยกินโจ๊กเข้าไปดิใช่เปล่า ชื่ออะไรเนี่ยคนนี้ชื่ออะไร,ออะไรฮะชื่ออะไรครับฮะไหนหันหน้ามองพอๆดิว้า <laughs>